โอเค ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Netherrealm TV Game นะครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Mortal Kombat Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยไม่ต้องถามเลยนะครับว่าช่องเราเนี่ยรีวิวเกมอะไรนะครับ สร้างมาเพื่ออะไรนะครับ โอเค และในวันนี้เนี่ยผมมีคอนเทนต์ใหม่นะครับ เป็นการแนะนำฮีโร่นะครับ ฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับ และค่อนข้างที่จะใช้ดีด้วยนะครับ เป็นฮีโร่ที่เรียกได้ว่าย่อมเยานะครับ โอเค EP นี้ก็จะเป็น EP แรกนะครับในการแนะนำตัวละครนะครับ แล้วก็จะมาเล่นให้ดูด้วยนะครับผม ฮีโร่ตัวแรกนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ REPTILE นะครับ จะเป็นเผ่า Outworld นะครับ ด้วยว่าที่ผมเล่นตัวนี้เล่นเกมนี้มานานนะครับ แล้วก็ได้เล่นตัวนี้บ่อยๆนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันโกงครับ เนื่องจากว่ามันมีเกราะสะท้อนติดตัวนะครับผม หลังจากที่ไปลองเล่นมาหลายๆเกมนะครับ ผมรู้สึกว่าการสะท้อนของมันเนี่ย มันไม่บอกเรานะครับ ว่าจะสะท้อนแรงแค่ไหนนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็อดใจไม่ได้ครับ เลยต้องมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ามันมีดียังไงนะครับผม ไอเทมที่ผมใช้นะครับจะเป็น 3 ชิ้นนี้เลยนะครับ ชิ้นแรกนี่จะทำให้ทะลุเกราะนะครับ เป็นเจาะเกราะดีๆนี่เองนะครับผม ชิ้นที่ 2 จะเป็นของประจำตัวนะครับ แล้วก็ชิ้นที่3เนี่ยจะบวกการโจมตีปกตินะครับผม แล้วก็มีเพื่อนๆบางคนนะครับที่ถามมาจากคลิปที่แล้วนะครับว่าทำไมเนี่ยเวลาบางครั้งเรากดบล็อกนะครับ แต่ว่าเรายังโดนการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามอยู่นะครับ แบบเขาตีทะลุเราได้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมี 3 สาเหตุหลักๆนะครับ ที่สามารถโจมตีทะลุได้นะครับ สาเหตุแรกคือไอเทมนะครับ แล้วก็สาเหตุที่2เนี่ยคือตัวละครนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ 3 คือพลังแฝงนะครับผม 3 อย่างเนี่ยมันจะมีเจาะเกราะนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนเหมือนกันนะครับ เราต้องไปหาเอาเองนะครับว่าฮีโร่ตัวไหนไอเทมตัวไหนพลังแฝงตัวไหนที่มันเป็นเจาะเกราะนะครับผม แต่ที่เห็นกันอยู่ชัดๆเลยก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเจาะเกราะนะครับ 25% นะครับ และเชื่อว่าเพื่อนๆก็มีกันเกือบทุกคนนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ อันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับ เนื่องจากชอบนะครับ โอเค เราก็คุยกันมานานพอสมควรแล้วเราก็จะไปลุยกันเลยนะครับผม 7 แมตช์นะครับ ไม่พูดมากนะครับ 7 แมตช์โอเค เราก็ลุยกันเลยครับ ก็ต้องขอโทษน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยนะครับที่ ไม่ได้ทำคลิปติดต่อกันนะครับ ผมก็ อยากจะทำคลิปนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ครับ แล้วก็ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยก็มีทั้งฝุ่นมีทั้งไวรัสนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม โอเคเราก็ ลืมเรื่องเครียดๆไปมาเล่นเกมคลายสมองกันไปนะครับผม แล้วก็ขออภัยนะครับหากมีเสียงรบกวนนะครับ เนื่องจากว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ยบางครั้งผมจะอัดสดนะครับหรือไม่ก็จะใช้หูฟังนะครับแล้วก็ครั้งนี้ผมใช้หูฟังนะครับ ถ้าเสียงมัน ฟังไม่สบายหูหรืออะไรยังไงก็บอกผมได้นะครับผมจะนำไปปรับปรุงและแก้ไขนะครับผม โอเคการอัดคลิปของเราเนี่ยจะเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ ไม่ได้มีการทำอะไรเมคอะไรให้มันยุ่งยากนะครับเราจะลงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับน้องๆก็อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ อย่าไปทำตามนะครับผมเกมก็คือเกมครับ มีผู้ใหญ่คอยดูด้วยก็ยิ่งดีนะครับผม โอเค แล้วเรามาว่ากันถึงเรื่องฮีโร่ของเราดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ย skill แรกนะครับจะเป็นการปล่อยพิษนะครับผม นี่นะครับเป็นการปล่อยพิษนะครับ พอเราปล่อยไปแล้วนะพิษจะมีการค่อยๆกินเลือดกินเนื้อด้วยนะครับเห็นไหมเลือดจะค่อยๆลดนะครับนี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แรงนะครับ และ passive ติดตัวของฮีโร่ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นเกราะสะท้อนนะครับ จะเป็นเกราะสะท้อนนี่ครับไม่ว่าเขาทำอะไรเรามาจะสะท้อนกลับไปหาเขาหมดนะครับ โอเคและ skill 2ครับจะเป็นการใช้กรงเล็บข่วนนะครับ รุนแรงมากนะครับ skill 2นี้ นี่นะครับโอเค ก็ชนะไปแบบง่ายๆนะครับ มาเท โอเคจบกันไปกับตาแรกนะครับ ก็ผ่านได้แบบชิวๆครับไม่มีอะไรมาก ตาที่2นะครับ ลุย เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะมารีวิว skill เอ็กซเรย์ของเขาด้วยนะครับว่า มันแบบแรงยังไงนะครับแล้ว การใช้เนี่ยหรือว่าการ combo การป้องกันหรือหลายๆอย่างเนี่ยมันทำยังไงนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคลียร์นะครับจากคลิปแรกคลิปนี้นะก็จะอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับผม หากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีหลอดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น1หลอด2หลอด แต่ว่าฮีโร่ตัวนั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าฮีโร่ตัวนั้นยังไม่ได้ลงมานะครับ แต่ว่ายังมีหลอดค้างเอาไว้นะครับ เราให้เราเนี่ยกดบล็อกรอไว้ก่อนนะครับ เมื่อเขาลงมาปุ๊บให้เรากดบล็อกรอไว้เลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะโดน skill นะครับ นี่นะครับ พอเขาลงมาเนี่ยเราบล็อกไว้แบบนี้นะครับ เป็นไง เราก็จะรอดพ้นจาก skill ของเขานะครับ นี่ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ เห็น ชินฮอกไหมครับ ชินฮอกจะมีหลอดค้างไว้1หลอดนะครับ ผมก็จะรอบล็อกไว้ก่อนนะครับ ก็ โอเค อันนี้ผมบล็อกไม่ทันนะครับ เพราะว่าผมเอาเวลาไปบล็อกกับรอบที่แล้วนะครับ ไปบล็อก skill ของ ตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะมีการสะท้อนกลับไปนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ดีโวล่าผมค่อนข้างจะโหดมากนะ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเอามาเล่นนะครับ skill มันค่อนข้างที่จะแรงเกินไปนะครับ โอเค ก็จบกันไปแบบ win-win นะครับผม แย่งซีนพระเอกเราไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่าชนะก็โอเคแล้วนะครับ น้องๆที่เล่นเกมนี้นะครับผม ไม่ควรนำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ เกมก็คือเกมนะครับ เล่นเพื่อคลายเครียด เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับผม อย่าไปจริงจังอะไรมากนะครับ คนที่มีเงินน้อยๆเนี่ยก็อย่าไปขอเงินพ่อแม่หรืออะไรที่มันเกินไปนะครับผม กับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะครับ เราเล่นเพื่อความบันเทิงครับ โอเค รอบนี้เราเจอแจ็คบลิงนะครับผม ทีมเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์ silver ทั้งทีมนะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับ การใช้การ silver ทั้งทีม ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับ ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เนี่ยผมใช้หูฟังในการอัดคลิปนะครับผม ถ้า มีเสียงรบกวนหรือว่าเสียงการกดที่แรงไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากใช้หูฟังนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เพื่อนเขาเสียสละให้เราแล้วนะครับ เราต้องอย่าทำให้ผิดหวัง ใช่ไหมดิโวล่า โอเค ค่อยๆไป นี่คนนี้ถ้ามันฆ่าเพื่อนเรานะครับ รอบที่แล้วเนี่ยเราจะไม่ปล่อยมันนะครับ แล้วก็ไอ้ skill แบบนี้นะครับ มันจะเป็นลูกศรให้เรากดไปทางซ้ายหรือไม่ก็ขวาแค่ด้านเดียวใช่ไหมครับ เวลาเรากดเราก็จะปัดไปแค่ด้านนั้นด้านเดียว แต่ผมจะมีเทคนิคนะครับ เวลากดให้ได้ 100% เนี่ย ให้เรากดปัดไปพร้อมกันนะครับ ขึ้นลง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 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ มันจะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่านะครับ ให้กดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ปัดขึ้นลงนะครับ ไม่ให้กดไปทางเดียวนะครับ ถ้ากดไปทางเดียวตามที่เกมเขาบอก เราจะได้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ทางเกมเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้จ่ายนะครับ อันนี้ผมบอกเองนะครับผม โอเค มันมีหลายแบบนะครับ การกด skill ให้ได้ 100% เนี่ย เดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปแยกนะครับ แล้วก็จะเอาแบบ การเลื่อน skill เนี่ยของแต่ละแบบแต่ละแบบเนี่ยมารีวิวเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลา ว่างนะครับ ก็ เอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับ โอเค รอบนี้เราจะเจอเป็นหน่วย Spec Ops นะครับ 3 ตัวเลยนะครับ เราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วนะครับผม เราก็ตามเกมนะครับ เรามาเอา7 win โอ้ย 5,000 โอ้ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ นี่ครับขนาดบล็อกไว้ก่อนยังเจ็บเลยครับ นี่เขาพลาด อันนี้เขาพลาดเองนะครับ โอเค เราจะสลับตัวไปก่อนครับ เราดิวล่ามายิงต่อนะครับ เพื่อกำจัดก้างไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ skill สักทีครับ โอเคใช้แล้ว ให้เราหลอกให้เรากดบล็อกตั้งนานนะครับ โอ้ย มีโจมตีทะลุเกราะด้วยนะครับ นี่นะครับเขาโผล่มาเราบล็อกไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เนื่องจากว่าผม รีวิวคลิปด้วยนะครับ ผมไม่อยากกด skill ให้มัน เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดเสียงนะครับ เสียงดังนะครับ เกิดเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเป็นเสียงรบกวนคนดูได้นะครับ รบกวนน้องๆเพื่อนๆได้ ผมก็ จะพยายามเล่นให้มัน smooth ที่สุดนะครับผม โอเค เราก็จะเอา คาเคน REPTILE มาปิดเกมนะครับ จบกันไปนะครับ อีกเกมหนึ่ง เพื่อนๆรู้สึกยังไงว่างว่าทีม Outworld 3 ตัวนี้รู้สึกยังไง มัน เป็นยังไงน่าใช้ไหมครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบอยู่แล้วนะครับกับทีม Outworld นะครับ โอเคเราก็ชุบ ชีวิตนักรบของเราขึ้นมา กอบกู้ต่อนะครับกอบกู้ศักดิ์ศรีของเราต่อ ไปครับด่านที่5นะครับ คลิปของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับอาจจะมีคนชอบบ้างหรือไม่ชอบบ้างหรือยังไงเนี่ยผมก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนเลยอย่างน้อยก็ได้เข้ามาชมคลิปผมนะครับแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ก็อยากให้ติดตามผมไปนานๆนะครับ ผมอาจจะยังทำคลิปไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ การทำคลิปของผมเนี่ยก็จะให้ทุกคนเข้าใจนะครับ หลักๆเลยคือให้ทุกคนเข้าใจนะครับไม่ได้เมคอะไรมากนะครับผม ก็เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับอาจจะไม่มี intro ไม่มีอะไรนะครับ และอันนี้เราไปทำเพื่อนเขาตายนะครับเราก็ต้องรับกรรมนะครับ โอ้โห เนื้อหาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผม ตัวนี้เขาโหดมากนะครับ ตายเลยนะครับทีเดียว โอเคถ้าเรากดบล็อกไว้เราจะปัด skill เขาได้นะครับผม นี่นะครับเราลดหลอดเขาไปก่อนครับ โอเคเราจะเอาดีวอล่ามาปิดเกมเลยนะครับ จบไปนะครับกับเกม ที่5หรือ6วะ5นะครับ โอเคก็จบกันไปนะครับ เข้าสู่เกมที่6แล้วนะครับผมก็ยังผ่านมาได้แบบวินๆนะครับไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายนะครับ ถ้าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงก็มาอย่าลืมมาคอมเมนต์กันไว้เหมือนเดิมนะครับ มาคุยเล่นหยอกล้อกันได้นะครับผม มีข้อมูลมีอะไรก็เอามาเพิ่มกันได้นะครับ ตอนนี้ทางเกมก็ได้มีการอัปเดต tower ขึ้นมา2 tower นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้รีวิวไปนะครับแต่หลังว่าจบ7ตานี้ผมจะ เข้าไปดูให้เล็กน้อยนะครับผม นี่ครับเขาโจมตีเรามาก็จะโดนเกาะสะท้อนนะครับ นี่ครับไม่ว่าจะทำอะไรก็โดนสะท้อนครับ ค่อนข้างเป็นตัวที่โกงนะครับ ฆ่าเพื่อนเราครับให้อภัยไม่ได้ครับ โอเคจบไป ผมว่ามันก็โอเคเลยนะครับกับเจ้า Reptile คาเคนล่างนี้นะครับ เป็นตัวที่ ใช้ได้นะครับ ถึกแล้วก็ถึง damage การโจมตีธรรมดาอาจจะไม่ได้แรงมากแต่เราสามารถใส่ของเพิ่มไปได้ครับเพื่อให้เขาโหดขึ้นได้นะครับ แต่โดยหลักๆที่ผมชอบที่สุดส่วนตัวเลยคือจะเป็นเกราะสะท้อนของเขานะครับ เล่นตัวไหนก็โหดได้นะครับเกมนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดบอลการ์ด silver หรือการ์ดแบบไหนก็ได้นะครับขอแค่เราตั้งใจปั้นเขานะครับ ไม่นานก็โหดได้นะครับ แล้วก็เหมือนเคยครับเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมครับ ไม่จำเป็นต้องเติมก็โหดได้นะครับจะบอกตลอดนะครับ หากสงสัยหรือไม่มั่นใจฮีโร่ตัวไหนเนี่ยก็พยายามเข้ามาดูคลิปผมนะผมหลังจากนี้เนี่ยผมจะพยายามลงคลิป เรื่อยๆนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคเนี่ยเราบล็อกไว้ก่อนนะครับเขาลงมาปุ๊บเนี่ยถ้าเขามีหลอดอยู่เราบล็อกไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เขาติดโซโลเรานะครับเขาติดพิษเราไปนะครับ โอเค อันนี้มีจกเกาะนะครับ <coughs> จึงทำให้เรารับความเสียหายไปนะครับ โอเคเราบล็อกไว้ก่อนเนี่ยครับ โอเคเราไม่ทันนะครับเขากดใช้ไปก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรเราเอาคืนนะครับ จบครับ7วินเรียบร้อยแล้วเป็นไงล่ะครับ บอกแล้วอย่ามาแยมกับพี่โซฮาน เธอทำได้เยี่ยมมากเลยดีวอร่าคุง โอเคนะครับก็จบกันไป แล้วก็ได้รางวัลมาด้วยนะครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับกับฮีโร่ตัวนี้นะครับผม สำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันโอเคครับใช้ได้ครับตัวนี้ ถึก แรงดีไม่มีตกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการอัปเดตของทางเกมเข้ามานะครับผมจะเป็น Tower นะครับ ที่เห็น2อันอย่างนี้ความแตกต่างของมันคือด้านซ้ายนะครับ จะเป็นถ้าเราเล่นครบ200ด่านเนี่ยเราจะได้ Black Dragon Kano แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ย เราเล่นครบ200ด่านปุ๊บเราจะได้ Black Dragon Kano กับ Black Dragon Temor ครับ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้ผมก็ยังไม่เห็นหน้าตา รูปร่างสังขารเลยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นเช่นไรนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามานะครับ ก็เพิ่งแวะผ่านเข้ามานะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีร้านค้านะครับ ก็อัปเดตมามากมายเลยนะครับ เป็นการ์ด level up ผมก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวสมัยนี้จะหายากหรือเปล่านะครับ การ์ด level up ถึงขั้นเอามาขายกันแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่เคยคลิปแรกๆครับจะมีน้องคนหนึ่งครับ เคยถามผมไว้ว่าไอการเลือกซื้อแพ็คนะครับ ว่าเอาแพ็คแบบไหนดีแพ็คแบบไหนคุ้มนะครับ ก็ถ้าตามความคิดผมเนี่ย ผมจะเน้นเป็นแพ็คที่ในช่วงเวลานั้นนะครับ ว่าช่วงนั้นๆนะมีแพ็คไหนมาใหม่ล่าสุดนะครับ ผมก็จะซื้อแพ็คนั้นไปเลยนะครับ ผมจะไม่ย้อนไปซื้อแพ็คเก่าครับ โอเคไหม get นะครับ ก็จะเป็นแพ็คอันใหม่นะครับ เพราะเราจะมีสิทธิ์ได้ตัวละครใหม่นะครับ โอเคเราก็ผ่านไปนะครับ นี้ก็จะมีคิทาน่าครับ คืนนี้นะครับ 9 ชั่วโมงนะครับ คิทาน่าใครเข้ามาทันก็ทันนะครับ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับโอ้โหที่เข้ามาดูคลิปผมเนี่ยคลิปแรกของผมในยอดวิวการดูก็ 3,000 คนนะครับ 3,000 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่เคยคิดเลยครับว่าคนธรรมดาคนหนึ่งมารีวิวเกมเล่นๆนะครับ จะมีคนสนใจได้มากมายขนาดนี้ก็ขอบคุณจริงๆครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าเรตติ้งยังแรงดีไม่มีตกแบบนี้เนี่ย ผมจะทำคลิปแบบทุกวันทุกวันเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ประเทศไทยเรานะครับ ก็มีเรื่องปัญหาฝุ่นปัญหาเศรษฐกิจปัญหาไวรัสอะไรมากมายก็ไม่รู้ ก็ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มีเงินมีคุณทรัพย์มากก็อย่าเพิ่งออกไปไหนครับอยู่บ้านครับ พอมีกินก็อยู่บ้านได้ครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาภาระอะไรก็อยู่บ้านได้อยู่บ้านไปก่อนครับ เนื่องจากไวรัสค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผม แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมหยุดไม่ได้นะครับ ถ้าหยุดนี่ไม่มีกินนะครับ ต้องไปทำงานนะครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับผม เสียใจเลย โอเค ขอขอบคุณมากนะครับทุกคน ยังไงก็อย่าลืมมาแบ่งปันความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับคลิปนี้